นี่คือข้าวเม่าที่เราออกจากห่อแล้วครับข้าวเม่าความหวานตามน้ำตาลนะครับใส่หน่อยใส่หลายกัน อ่าใส่ลงไปแล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากันคือเก่านะครับ มันมีออก เค็มๆอืม หอม มันหวาน แซ่บครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมีเมนูอีกเมนูหนึ่งมานำเสนอท่านผู้ชมครับ นั่นก็คือ ตำนาน <laughs> หรือข้าวเม่านะครับ มื้อนี้พอดีได้ข้าวเม่ามาข้าวเม่าอ่อนๆครับ มาคลุกใส่มะพร้าวแซ่บๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ ข้าวเม่านี่ก็ เฮ็ดมาจากข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวที่ อ่ายังบ่แก่ครับยังยังบ่ถึงกับเกี่ยวมาเป็นข้าวเปลือกนะครับ อ่าถ้าเทียบจาก ข้าวเหนียวที่เราปลูกแล้วมันเริ่ม ออกดอก จนเป็น เป็นเมล็ดนี่แหละครับ ไปจนถึงแก่ถ้าคิดเป็นจากเริ่มออกดอกไปจนถึงแก่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ข้าวเม่านี่สิอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือคือยังบ่แก่เต็มที่นะครับเป็นข้าวเม่าเป็นสามารถเอามาเฮ็ดข้าวเม่าอ่อนๆได้แบบนี้ครับ ขั้นตอนก็คือเอาข้าวที่ แก่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ ขูดออกมาจากห่วงมันแล้วก็ไปคั่ว คั่วในหม้อดินมันสิหอมครับใน ในหม้อดินเป็นโอ่งดินหอม คั่วเสร็จแล้วก็มา ตากให้แห้ง นะครับผึ่งให้มันแห้งแล้วก็เอาไปตำ ตำด้วยครกกระเดื่องสมัยโบราณนะครับ ตำด้วยครกกระเดื่องแล้วก็ ฟัดแกบฟัดหยังออกหน้ากากออกก็สิได้เป็นแบบนี้นะครับเป็น ข้าวอ่อนๆสีเขียวหอมนะครับ อันนี้ก็ แถวภาคอีสานเราก็เฮ็ดมาโดนแล้วตั้งบรรพบุรุษนะ เดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้ผมสิ เอามาคลุกกับ มะพร้าว ใส่น้ำตาลนะสิแซ่บส่ำใดครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ นี่คือข้าวเม่าที่เราออกจากห่อแล้วครับข้าวเม่าอ่อนใส่ลง ใน กะละมังน้อยๆนะครับเราสิคลุกส่วนประกอบก็มีข้าวเม่านะครับ ข้าวเม่าแล้วก็อันที่สองก็คือนี่ มะพร้าวขูดนะครับมะพร้าวเขาขูดเป็นเส้นๆนะครับ มะพร้าวนี่ก็ควรสิแก่จักหน่อยจังสิมันนะครับแต่บ่ถึงกับแก่หลายนะครับ ประมาณเนี่ยแก่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือข้าวเม่าเนี่ยครับสิแซ่บ อ่า ส่วนประกอบที่สามนี่ น้ำตาล นะน้ำตาลทรายแดง นะครับ น้ำตาล ส่วนประกอบที่สี่นี่ครับ ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับเกลือเพื่อ รสชาตินะครับนี่ ในเบื้องต้นเราก็ต้องมา ใส่น้ำตาลลงไปก่อน นะครับ น้ำตาล กับความหวานตาม การนะครับใส่น้อยใส่หลายกับ ตามต้องการเลย ใส่ลงไปแล้วครับ เข้าให้เข้ากันครับกับน้ำตาล หลังจากที่เราคลุกข้าวเม่ากับน้ำตาลแล้วนะครับเราก็ ใส่ มะพร้าวที่เราขูดลงไปเลยครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วคลุกเข้าให้เข้ากันคือเก่าครับ ลงไป เติมเกลือนิดนึง นะครับเราจะเพิ่มรสชาติ เกลือลงไปนิดนึง ไม่ต้องหลายเกลือเพราะว่า เพิ่มรสชาตินิดหน่อยให้มันมีออก เค็มๆนิดนึง แล้วก็ คลุกให้เข้ากัน ครับนี่ก็คือหน้าตาข้าวเม่าที่เราคลุก กับมะพร้าวกับน้ำตาลเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะชิมให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ครับเป็น เมนู ของหวานของภาคอีสานเราครับ อืม หอม มันหวาน แซ่บครับ เป็นเมนู ของหวานของภาคอีสานครับข้าวเม่าคลุกมะพร้าวครับ แซ่บครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ